มันจะแก้กว่า เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราจะเอา Msx ก็เราไม่ได้ขี่น้ำมากเอาไงไม่ได้ออกคลิปมาตั้งแต่โอ้โหนานมากอ่ะคือนานมากนะครับผมตั้งแต่ปีใหม่ปะหรือว่าตอนเราได้เรือนมาเนาะเราแบบว่าไม่เคยได้เอาออกไปขี่เลยทุกคนคือ2
4 เดือน
วันที่แล้วก็ถัดจากวันเกิดเรามา
ครับ
ก็ขอบคุณทุกคนนะผมที่เข้ามาอวยพรนะครับผมก็ใครที่แบบว่าผมไม่ได้ตอบคอมเมนต์ก็ขอโทษด้วยนะทุกคนพอดีแบบว่าทั้ง Facebook ทั้ง YouTube เนาะ
ใช่
คือคอมเมนต์มันเยอะมากทุกคนผมพยายามไล่ตอบทุกคนแล้วนะผม ก็เดี๋ยวคลิปนี้คือเราเนี่ยจะเอา Msx เราเนี่ยออกไปลองก็คือเมื่อวานเราเปลี่ยนลูกสูบไปนี่คือลูกเดิมนะที่เราทำมาตอนนั้นเราทำมา10,000 กว่าบาท
ครับ
ก็มันวิ่งไม่ได้นะครับผมรอบแรกเราเอาไปแก้นะก็คือมันแก้รอบที่2มาก็เหมือนกำลังอัดไม่ถึงนะผมนี่
โอ้โห
หัวลูกก็จะเป็นอย่างนี้ เนี่ย ตอนแรกมันแก้มันวิ่งไม่ได้แล้วทีนี้พอเราเอาไปแก้นะช่างเขาแบบว่าเปิดเบ้ามันเยอะเกินเราเอาลูกเดิมนี่แหละไปแบบว่าให้เขาทำให้ใหม่เอาลูกว่าสูงกว่าเดิมนะผมส่วนฝาเราก็ทำเองนิดหน่อยแล้วก็แยงเพิ่มนะผมก็เดี๋ยวไปดูว่ามันจะวิ่งเป็นไงแต่เมื่อวานเราเอาไปลองแล้วคือแต่ว่ายังไม่ได้ยกล้อเลยนะเพราะว่ารถเรามันเพิ่งแบบว่าคว้านมา
อืม ครับ อ๋อ
ลูกเนี่ย ก็แบบนี้เลยนะผมอันเก่าเดี๋ยวมันเบรกบนล่างเห็นไหมเนี่ย
โห
อันนี้เป็นลูก LSK นะเนี่ยเบรกบนเบรกล่างนะครับผมนี่
โห
แต่เราก็ยังฝืนขี่มันก็ยกยาวเหมือนที่เคยเห็นนะผมก็เดี๋ยวคลิปนี้ลองไปยกดูว่าฝีมือยังเหมือนเดิมหรือเปล่านี่แหละทุกคนเดี๋ยวไปลองกัน ใส่อะไรนะหัวฉีด 10B ไม่ได้
ใช่
ทีนี้เราแบบว่าทำหัวลูกทำกำลังอัดเพิ่มขึ้นนะครับผมมันก็ขับได้แล้วทุกคน ตอนแรกเราเฮ้ยเขาให้หัวฉีดนี้มาเราไปซื้อเหรียญบอกว่าพี่เอาแบบว่าใส่สเปครถอย่างนี้เอาหัวฉีดด้วยเขาบอกว่าเฮ้ย พี่ทำไมแบบว่าขับแล้วมันน้ำมันหนาแกบอกว่า
อ๋อ
กำลังอัดมันไม่ถึงต้องแบบว่าทำหัวลูกใหม่เราก็เอาหัวลูกให้มันสูงขึ้น
โอ้โห
ก็เดี๋ยวไปลองดูนะผมโอ้โหคันนี้อยากจะบอกว่าคือผมรักมากนะทุกคนแต่ว่าไม่มีโอกาสด้วยว่าได้จัดสภาพเลย
ครับ
เพราะว่าเราเอาเงินเนี่ยไปลงแบบว่าคันอื่นไงเดี๋ยวเราจะจัดสภาพใหม่นะครับผมก็เดี๋ยวรอกันแล้วกันแบตก็ยังไม่เสร็จเลยนะผมเดี๋ยวผมให้ดูอันนี้มันอยู่ห้องน้องผม ห้องผมที่อีกห้องหนึ่ง นี่อันนี้คือ คนดูอยากให้เราอัปเดตไงนี่
ชิดคี
ก็ยังอยู่เหมือนเดิมทุกคนเอาง่ายๆคือตอนนี้เหลือแค่ไอ้พวกเขาเรียกว่าอะไรไอ้ตัวรองแผงคอเนาะ
ครับ
แล้วก็ขาดพวกอุปกรณ์เครื่องทุกคนสายไฟคาบูท่อประมาณนี้ผมก็สามารถขี่ได้เลยเพราะว่ารถเราเนี่ย ชุดทรงชุดสีนะมันครบแล้วก็ฝากไว้ห้องน้องก่อนละกันส่วนมิโอเนี่ยก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะทุกคนยังไม่ได้ไปไหนเอาง่ายๆคือรถเราอยู่ครบทุกคันยังไม่ได้ขายไปสักคันนะผมก็สำหรับคนที่ถามเข้ามาก็อยู่ครบทุกคันไม่เคยขายแล้วก็ยังไม่คิดที่จะขายนะผมอาจจะ
อ่า
ขายมิโอ
อืม
ไม่คือก็ขอดูก่อนแล้วกันเพราะว่าคันนี้สนามมันไม่เปิดไงเราก็อยากว่าเอ้ยเอาทุนตรงเนี้ยไปทำแบบว่าคันอื่น ผมอยากมีว่าเวฟที่มันแบบว่ามีชักแบบชัก3ชัก5ไว้สักคันนะทุกคนเพราะว่าบ้านเรามันมีแต่ร่างเดิมเนาะ
อ๋อ ครับ
ทุกคนเฮ้ยมันเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเดี๋ยวเราไปเจอข้างนอกเลยดีกว่าทุกคนไป เราออกมาข้างนอกแล้วทุกคนก็เดี๋ยวลองมาสตาร์ทดูคิดว่ามันจะแก๊กกว่า <laughs> ไม่มั่นใจว่าเวลาเราแบบว่าจอดอยู่ที่แล้วเบิ้ลอ่ะ
แก๊กเหรอ
มันไม่มีเสียงนะแต่เวลาเราขี่ใส่เกียร์แล้วเรากระแทกอ่ะมันมีเสียงว่ะทุกคนมันดังแก๊กแก๊กแก๊กอ่ะ
อืม
รอบมันไม่ยานเหมือนแต่ก่อนเนาะแต่ก่อนนี่แบบเบิ้ลแล้วแบบยานจัดเลยทุกคนก็เดี๋ยวเราไปลองกันอีกเส้นหนึ่งก็เป็นทางไปนาเหมือนกันนี่แหละแต่ว่ามันคนละเส้นกัน
ใช่ ครับ
เส้นนู้นมันจะแบบว่าไม่ค่อยมีบ้านคนตรงนี้มันก็แบบว่ามีแบบว่าบ้านคนเล็กน้อยเนาะ
ครับ
ก็เดี๋ยวไปเจอตรงนู้นแล้วกันทุกคนโอ้ยทุกคนก็เดี๋ยวจะพามาแบบว่าเข้ามาแบบว่ามุมติดหมวกกันบ้างนะทุกคนอุ้ย มันจะไม่ติดฮะ อันนี้คือผมใส่หัวฉีด 10B นะทุกคนถ้าจะไม่ผิดน่าจะ265 cc ไหมอ่ะก็ถ้าจะไม่ผิดนะทุกคนตอนแรกอ่ะใส่แค่ 6K 6K นั่นก็คือหนาจัดแล้วนะ แล้วทีนี้ผมก็ไปขึ้นลูกใหม่แค่มิลเดียวนะผมเพิ่มมาแค่1มิลนะทุกคนก็ตอนนี้ใส่ 10B ก็ขี่ได้แล้วนะผมเป็นหัวฉีดที่แบบว่าผมซื้อพร้อมกับเรือนนะทุกคนตอนนั้น ได้มา 2,000 กว่าบาทแล้วทีนี้เราใส่ไปปุ๊บพอใส่ไปปุ๊บแล้วมันหนาจัดเลยผมว่าพี่ทำไมมันเป็นอย่างนี้ผมสั่งแบบสเปคอย่างนี้ไปเขาก็บอกว่ากำลังมันไม่ถึงอะไรอย่างนี้เขาบอกว่าให้ทำหัวลูกใหม่นะครับผมทีนี้เราก็ไปขึ้นมา1มิลนะทุกคน แล้วก็แยงฝาเองเล็กน้อยแล้วก็พวก เขาเรียกว่าอะไรเบ้าอะไรก็ทำเองนะครับผมเดี๋ยวลองดูแล้วกัน รอบมันมากับเดิมเยอะเลยถ้าใครจำได้นะทุกคนไอ้รอบที่แล้วอ่ะรอบมันจะเป็นยานๆเลย เดี๋ยวเขาตกใจเดี๋ยวลองยกให้ดูนะผม นี่เดี๋ยวเราจะไปอีกเส้นหนึ่งอันนี้เดี๋ยวลอง sample ดูก่อนแล้วกัน แต่มันก็หนาอยู่แต่มันก็ ขับได้นะผม แอ รอบมันดีกว่าเดิมเยอะเลย แอร์เกียร์สี่ไม่หล่นด้วย ลง เดี๋ยวไปเจออีกเส้นหนึ่งดีกว่าเส้นที่เราแบบว่าไป test 110นะผมว่าตรงนั้นอ่ะ คือมันไม่มีบ้านคนเลยเป็นแบบว่าทางโล่งๆยาวๆเลยเดี๋ยวไปเจอตรงนู้นแล้วกันนะครับผมไป โอ้ถนน เดี๋ยวเราจะไปเส้นที่เราลอง110กันนะทุกคนเฮ้ยเมื่อกี้ขับมาแล้วมันแก๊กหมดทุกคน คือเวลาก็ได้คันเร่งอ่ะ โอ้ มันแก๊กเลยอ่ะ ผมต้องแก้ยังไงวะผมต้องเอาหัวลูกหรือว่าผมต้องไปแก้ที่ฝาวะทุกคน ใครที่แบบว่าทำรถเก่งๆก็ แนะนำผมหน่อยนะพวกผมก็ทำกันเองนะผมแต่ว่ารอบนี้ดีกว่ารอบ ก่อนเยอะเลยทุกคนเพราะว่า รอบก่อนคือรถเหมือนรถไม่มีกำลังอ่ะมันคือมันแบบต่อเกียร์แล้วมันก็อ๋อนะครับผมตามที่ว่าคนดูเห็นในคลิปก่อนๆเลยนะตั้งแต่ผมทำมาแล้วทุกคน ก็นี่เดี๋ยวเราจะไปทางที่ เขาเรียกว่าอะไรนะทางไปนานะครับผมเส้นใหม่ที่เราค้นพบเรา ค้นเจอ <laughs> เป็นเส้นเดียวที่แบบว่า มันไม่มีรถอ่ะเดี๋ยวพาไปดูแล้วกันอันนี้ดูไปตามถนนเลยกันมันไม่ค่อยแบบว่ามีรถผ่านนะครับผมเส้นที่เรามาเพราะว่าคลิปนี้ผมจะยกล้อนะทุกคน ไม่รู้ว่ามันจะยกได้หรือเปล่านะเมื่อวานเอามาลองมันไม่แก๊กนะแต่พอเอามาขับวันนี้มันแก๊กว่ะทุกคน นี่ เป็นไง ทางก็จะโล่งๆอย่างนี้เลย อ้าวหายแล้วว่ะมันเป็นให้หายว่ะแต่ไม่น่าจะใช่วาล์วชนว่ะเพราะว่า ผมบอกให้เขาหลบเผื่อเลยนะผมถือลูกไปเลยบอกพี่หลบเผื่อให้หน่อยแบบเผื่อเลยอ่ะ ชนก็ไม่น่าชนนะเพราะว่าผมเอาหัวลูกลงรอบนึงแล้ว เมื่อคืนก็ ลื้อออกรอบนึงนะทุกคนมาดูหัวลูก ได้ยินปะ มันแก๊กเลยอ่ะ ตรงไหนมีร่มบ้างวะ <laughs> เป็นไงทุกคนโล่งมาเเป็นไงแต่ว่าก็ไม่สนับสนุนให้แบบว่ามาแข่งทางแบบอะไรอย่างนี้นะไม่สนับสนุนให้แบบว่าแข่งรถในทางเอาง่ายๆอันนี้ผมมาถ่ายคลิปแบบว่าเพื่อความบันเทิงแบบว่ามาถ่ายคลิปเล่นๆให้ทุกคนได้ดูนะผมไม่ได้แบบว่าแบบมาทุกวันมาก่อกวนอะไรอย่างนี้นะผม นี่มาอย่างนี้ดิ <laughs> มาจอดนี้ เดี๋ยวบิดให้ดู มันติดมืออ่ะ ติดมือกว่ารอบก่อนเยอะเลยก็เดี๋ยวมาลองยกล้อให้ดูแล้วกันคิดว่าถ้าลูกไม่เบรกนะระยะทางแค่นี้ผมคิดว่าสำหรับผมชิลมากๆนะผมนี่เป็นไง ประมาณโลนึงถึงปะ ถึงเหรอ เดี๋ยวผมไปเริ่มมาจากตรงนู้นเลยเดี๋ยวจะยกให้ดูแบบชิวๆนะครับผม มาก็เดี๋ยวจะลองมายกดูนะครับผมก็ตั้งแต่ทำกับช่างมานะครับผมช่างบอกว่าเฮ้ยแบบเอาไปซัดได้เลยซัดได้เลยอะไรอย่างงี้นะทุกคนก็ เอามาปุ๊บผมเอามายกล้อยาวๆนะทุกคนมันก็ลูกเบรกนะผมยาวของผมนี่คือแบบยาวจริงๆนะยาวแบบ2 นาทีบวกเลยนะถ้าใครแบบว่ามีเพื่อนร่วมกันใน Facebook นะผมจะรู้ว่าผมยกแบบ ยกแต่ละทีนี่แบบ2 นาทีบวก2 นาทีบวกเลยนะอยากจะบอก ไม่อยากจะโม้นะครับผมอันนี้เรื่องจริงเหมือนโม้อะ <laughs> มาก็เดี๋ยวผมจะลองยกไปดูนะครับผมถ้าลูกไม่เบรกก็แสดงว่าผ่านนะครับผม ก็ไม่แนะนำแบบว่าให้แบบว่ามายกแบบอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ถ้าใครแบบว่าอยากฝึกจริงๆอยากจะแบบว่าให้แบบไปฝึกในสนามหรือว่าเป็นลานที่โล่งๆนะทุกคนแบบว่าที่ไม่มีรถผ่านจริงๆนะครับผมอันนี้คือผมออกมาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูกลัวดราม่าไงไม่ใช่อะไรทางที่ผมเลือกที่จะมาลองเนี่ยก็แบบว่าเป็นทางที่ไม่ค่อยจะมีรถนะครับผมนี่คือมันไม่มีรถเลยเอาง่ายๆเนี่ยเดี๋ยวผมยกไปดูเลย และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย มันไม่มีบ้านคนด้วยนี่เป็นไงอ๋อบ่นเยอะแล้วว่ะทุกคนเดี๋ยวลองยกให้ดูนะ ครับสองเป็นไง ครับสาม ยกได้ชิวๆนะครับผมไปเรื่อยๆเนี่ย แต่มันจะแก๊กว่ะทุกคน แต่จริงๆทางแค่นี้เอาผมไม่ลงหรอกคือมันใกล้อ่ะ แต่ เอาจริงๆต้องแบบว่า 5-6 โลเป็นอย่างต่ำมันก็แล้วแต่ความเร็วด้วยนะครับผมนี่เราก็ยกไปเรื่อยๆนะ ไปได้เรื่อยๆนะ ก็แล้วแต่กำลังแขนว่า เฮ้ยแก๊กว่ะได้ยินป่ะเนี่ย แก๊กว่ะ เอาลงก่อน <laughs> รถ แก๊กว่ะทุกคน เนี่ยมันไปไม่ได้แล้วนะครับผมคือถ้าเราฝืนผมกลัวแบบว่ามันพังอะไรอย่างงี้นะ แล้วรถแบบว่ารถมันจะถอยอ่ะ อันนี้ก็หมดถนนแล้วนะเมื่อกี้ขี่มาแป๊บเดียวเองอันนี้ก็หมดถนนอันนี้ก็จะเป็นถนนเก่าก็จะเป็นแบบว่าเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วนะครับผมผมก็ไม่อยากยกมาทางนี้นะทุกคนแต่เอาจริงทางแค่นี้คือมันชิวมากอ่ะ แต่โคตรชิวอ่ะเอาอีกรอบก็ได้ โอ้เกียร์สองแม่งตึงจัดเกียร์สามไปชิวๆ นั่นนั่นนั่น <laughs> พอมีรถมาแล้วก็เอาลงนะครับผมแต่จริงๆไม่ค่อยจะแบบว่ามีรถหรอกจริงๆนะวันนี้เขาแบบว่าไปขุดถนนทำทางอะไรตรงนั้นก็ไม่รู้นะผมมาสุพรรณจริงๆเลยลองแบบท่าแบบ feel เมกานะผม เมกาสินเนี่ยรู้จักป่ะนี่ เมกาสินเป็นไง ออกขวา เข้าซ้าย ชิวๆ จะช้าจะเร็ว คันนี้ได้หมด <laughs> ยาฮู ไม่ได้ขับนานโคตรมันเลย ก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่ ก็มันยังติดแก๊กอยู่นะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าจะแก้ตรงฝาหรือหัวลูกดีอ่ะก็ใครที่แบบว่าไล่รถเก่งก็แนะนำหน่อยนะครับผมนี่ วันนี้เราก็ว่าเอามาลองขี่ชิวก็ถือว่ารู้อาการแล้วนะทุกคนเพราะว่าเนี่ยผมเอาออกมาลองทุกคน มันก็ไม่แก๊กนะ แต่วันนี้มันแก๊กว่ะเมื่อคืนก็สงสัยเป็นตอนกลางคืนมั้ง นี่ก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้นะผมก็ถือว่าเราออกมาลองแบบว่าดูอาการมันนะ
ครับ
คือเมื่อวานเราลองออกมาขี่มันแบบมันไม่แก๊กนะ
อ๋อ
หรือว่าเราไปเอาเบ้ามันออกอีก <laughs> ไม่แก๊กเลยทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปแก้อีกนะ
ครับ
ก็ประมาณนี้คือที่จริงอ่ะคือผมไม่ได้แบบว่าซีเรียสนะผมว่าท้ายมันจะแบบว่าเฮ้ย 120G 130G อะไรอย่างงี้เนาะเพราะว่าเราไม่ได้ซีเรียสท้ายอยู่แล้วคันนี้ก็จะเป็นแบบว่ารถยกล้อแบบยกล้อเล่นนะผมเป็นรถแบบว่ายกเรื่อยๆคือไม่ได้แบบว่าทำความเร็วสูงนะ
ครับ อา
ก็เอาง่ายๆยกสุดเกียร์ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะผมก็เอาให้มันขี่ได้ก็พออันนี้คือเราทำกันเองเราแบบว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรนะผมเพราะว่าเราไม่ได้เก่งอะไรอยู่แล้วก็ประมาณนี้นะผมก็ถือว่า
ครับ อา
ขับได้แต่ก็ยังแก๊กถ้ามันสมบูรณ์ก็น่าจะดีกว่านี้นะครับผมก็เมื่อกี้เรายกกันมานะ
ครับ
มันก็ทั้งยกทั้งแบบแก๊กอะ
โอ้โฮ
<laughs> ยกไปด้วยแก๊กไปด้วยก็ถ้าแบบว่าใครดูในคลิปก็เดี๋ยวจะได้ยินน่าจะได้ยินแหละทุกคนก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปไว้เท่านี้นะผมใครที่แบบว่ารอดูเอ็มยกล้อจัดให้แล้วนะเป็นไง นี่
โคตรยาว
ก็เดี๋ยวรถในบ้านนะว่าเสร็จทุกคันเนาะคันนี้น่าจะเป็นคันแบบว่าสุดท้ายแหละที่เราจะแบบว่าจะจัดสภาพนะผมเพราะว่าคันอื่นมันใช้งบเยอะทั้งแดดทั้งอะไรโอ้โหทั้งเครื่องก็น่าจะ
ครับ
มี 20,000 อ่ะเพราะว่าคาบูอะไรอย่างนี้เราก็อยากจะแบบว่าเน้นของแท้นะครับผมก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเท่านี้ส่วนใครที่แบบว่ากูไม่ไปสักทีที่ว่ารอดู110นะผมก็เดี๋ยวจัดให้เร็วๆนี้เราก็เดี๋ยวจะเอารื้อสีเฮ้ยรื้อโครงมาทำสีแหละ
เฮ้ย
รื้ออีกแล้ว <laughs> ทุกคนไปละนี่เดี๋ยวลองไปรื้อดูนะผมว่าเป็นไรแต่ว่ายกไปเมื่อกี้มันก็ได้อยู่นะ
ใช่
มันก็ถือว่าได้อยู่นะก็
เฟี้ยว
แต่จริงๆทางแค่นี้เอาเราไม่ลงหรอกไปกลับอยู่ 3-4 รอบก็เอาเราไม่ลงหรอกจริงๆนะ
เฮ้ย